โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Master เก้าสิบเก้า ตัวร้ายของ KORNSUS นะผมทุกคนก็คือในวันนี้นะ ผมเนี่ยถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งเลยนะผมทุกคนที่ผมเนี่ยจะได้ลุยแพ็คที่ผมได้ทำการเติมไว้เมื่อ ห้า วันที่แล้วนะผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นแพ็คสุ่ม Ranger เทพหนึ่งตัวนะแล้วก็เป็นแพ็คสุ่มเกียร์ระดับเทพอีกหนึ่งอันนะผมทุกคนแล้วยังไม่พอแค่นี้นะก็ยังเป็นทางด้านแพ็คเลือกเกียร์นะผมทุกคนอ่าเลือกเกียร์ก็ประมาณนี้เลยนะผมทุกคนคือเราสะเอ้าอ๋อเลือกหนึ่งในสามนะผมทุกคนก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเอาเกียร์ชิ้นไหนนะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมขอเลือกเป็นทางด้านเกียร์อาวุธละกันนะผมทุกคนอ่ามันน่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะผมทุกคนก็แพ็คแต่ละแพ็คเนี่ยผมได้ทำการเอาง่ายๆคือเดือนนี้ผมรูดไปทุกแพ็คในเกมมันไม่ว่าเกมจะมีแพ็คไหนอยู่เนี่ยคือผมใส่หมดเลยนะผมทุกคนก็บอกเลยว่าเดือนนี้เสียหายแค่ค่าแพ็คเนี่ยก็ตกหลายพันบาทแล้วนะผมทุกคนแต่ว่าในวันนี้มันต้องลุยตู้นี้แล้วนะผมทุกคนก็จะเป็นทางด้านการสุ่มรับ Ranger นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านแซลลี่นาฬิกาปู่หรือทางด้านบาวล็อกนะที่เหลือผมถือว่าเป็นตัวฉากประกอบนะผมทุกคนไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะแต่ตัวที่เราต้องการจริงๆก็จะเป็นทางด้านบาวล็อกซะมากกว่านะผมทุกคนอ่ะก็เป็นทางด้านบาวถือไมโครโฟนตัวนี้นะเดี๋ยวเราลุยเลยละกันนะผมทุกคนว่าเราเนี่ยจะเปิดได้มันหรือเปล่านะในตอนนี้จัดไปเลยละกันสาธุบาวล็อกจัดไปเปิดวูบ ปุ้งหูยแมวน้ำว่ะ เอาแล้วไงตึงแล้วไงทางบ้านก็ไม่เป็นไรนะผมทุกคนถือว่าบาวล็อกเราก็มีแล้วแหละได้แมวน้ำมาก็ไม่แย่เท่าไหร่นะผมทุกคนอ่าเดี๋ยวเราเนี่ยลุยตู้นี้เลยละกันตู้นี้เป็นตู้ที่ผมเนี่ยให้ความคาดหวังกับมันไว้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะส่วนตัวคือผมอยากได้เกียร์ช่องสุดท้ายของทางด้านเออเกียร์คริสต์มาสนะผมทุกคนจัดไปเลยละกันก็ขอให้ ไอ ดี Master เก้าสิบเก้า ในวันนี้ได้เกิดวอนวงการเกมผมคือผู้สนับสนุนวงการเกมอย่างเป็นทางการมาโดยดีตลอดนะผมทุกคนเปิดวุบปุ้งโอ้โหช่องท้ายจริงๆแต่ว่าเป็นปากกาเรียวนาดว่าทางบ้านเอาแล้วไงคันหัวยิบเลยอ่าก็บอกเลยนะผมทุกคนว่าไอ้กรโดนวงการเกมเซ็ตหย่อเลยนะตอนนี้นะโดนหนักเลยนะผมทุกคนอ่าก็คือบอกเลยนะว่าเดือนนี้แพ็คค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะแล้วก็ยังมีแพ็คกบเนี่ยแพ็คนี้ก็ได้กบเอ่อเก้าดาวด้วยนะผมทุกคนคุ้มค่าจริงๆนะสำหรับแพ็คทุกแพ็คในฉลองครบรอบ แปดจุดห้า ปีนะแต่ว่ามันจะคุ้มค่ามากกว่านี้นะผมทุกคนถ้าเกิดทางบ้านเนี่ยเติมเงินผ่านเพจ KORNSUS นะผมทุกคนก็คือถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คนะผมทุกคนก็คือจะทำให้ทางบ้านเนี่ยได้เกิดหนึ่งก็ประหยัดขึ้นนะแล้วก็ยังมีแพ็คพิเศษด้วยนะผมทุกคนก็เป็นทางด้านแพ็คแจ้งเกิดนะคือในราคาเพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะผมทุกคนเราจะได้รูบี้ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รูบี้นะถ้าเกิดทางบ้านไปเติมเองก็ได้รูบี้ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รูบี้เนี่ยทางบ้านจะต้องเสียเงินประมาณ สี่พันสองร้อย บาทถึง สี่พันสามร้อย บาทเลยนะผมทุกคนแต่ถ้าเกิดเติมเงินผ่านเพจ KORNSUS ก็คือประหยัดทันทีกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะผมทุกคนพอหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการเกลือไปนะผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไป พี วี พี เลยละกันนะก็คือในตอนนี้ผมก็ยังอยู่บนลีกตำนานอยู่ดีนะผมทุกคนอยู่ในลำดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดของโลกใบนี้นะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราก็ขอเจอทีมตึงๆเลยละกันนะโอ้โหทีมนี้เปิดมาทีมแรกก็ค่อนข้างตึงเลยนะผมทุกคนคือของนี่คือเหนือกว่าเราทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทางด้านเลเวลศักยภาพหรือว่า Ranger เก้าดาวที่เขาได้ทำเนี่ยคือเหนือกว่าเราทุกอย่างเลยนะผมทุกคนแต่ว่าที่เราจะเหนือกว่าก็คือเราเนี่ยได้พกตัวบินไปนะถ้าเกิดเราสามารถยื้อได้ในระยะเวลาที่เหมาะสมนะผมผมบอกเลยนะว่าเราก็มีโอกาสที่จะชนะเหมือนกันนะผมทุกคนอ่าอย่างน้อยโอกาสที่ผมจะชนะในเกมนี้ก็มากกว่าโอกาสที่เขาจะชอบคุณกลับอยู่ดีนะผมทุกคนอ่าเดี๋ยวเราก็ทำการลองวัดเลยละกันนะว่าเกมนี้จะไหวหรือเปล่านะผมทุกคนโอ้หุย Ranger เราแม่งอลังการเกินไปเปล่า อ่าในตอนนี้บอกเลยนะผมทุกคนว่าเกมมืดผมแบบ top form จัด อ่าก็หวังว่าลิกับเชสเตอร์จะเป็นตัวแบกที่ทำให้เราเนี่ยได้รับชัยชนะในเกมเฮ้ย Ranger เราแตกเรียบเลยว่ะเฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ยเกมนี้ผมว่ามันไม่ค่อยทรงไม่ค่อยสวยแล้วนะผมทุกคนอ่าเราก็จะพยายามเรียกตัวยืนมาช่วยยืนโอ้โหพันสองและพันสองอ่ะต้องทำการกดโล่ก่อนนะเกมนี้โอเคครับบึ้มบุ้ยสวยจัดเลยนะผมทุกคนก็บอกเลยนะว่าบอทบลิกตำนานเนี่ยนะถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยไม่ใช้เทมแช่แข็งกับลูกไฟเนี่ยบอทเขาก็จะไม่มีทางกดโล่นะผมทุกคนทำให้ตัวบินเราเนี่ยได้เกิดนะอันนี้เป็นเคล็ดลับนะผมทุกคนที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถไต่มาถึงในลำดับที่หนึ่งร้อยสิบแปดของโลกได้นะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราก็ขอลุยต่อเลยละกันหูยทีมนี้ ก็ค่อนข้างโอ้ย Ranger เก้าดาวตันสามตัวใช่มันเกินไปเปล่าโอ้โหผมมือกุมขมับเลยนะเกมนี้โอกาสแพ้เราแบบว่าสูงลิ่วเลยนะผมทุกคนคือผมเองยังไม่อยากจะกดตีเลยว่ะแต่ก็ต้องสู้นะผมทุกคนเพราะว่าผมอยู่หน้ากล้องแล้วหัวใจผมต้องแข็งด้วยนะผมทุกคนก็จัดไปเลยละกันเกมนี้แพ้ไม่เป็นไรนะผมทุกคนชนะถึงจะถึงจะแปลกนะผมทุกคนถ้าทีมเราชนะนะสำหรับเกมนี้นะ Ranger เก้าดาว max สามตัวแม่งเกินไปว่ะเฮ้ย Ranger เราโหดจัดเลยอะเปิดโหดมากเลยนะอ่าเราก็ทำการใช้เทมก่อนเลยละกันนะผมทุกคนลูกไฟลูกไฟตัวร้ายของเราโอ้โหตอนนี้ Ranger เขาเริ่มที่จะฝ่ามาแล้วนะผมทุกคนฝ่าดงกระสุนมาแล้วนะเฮ้ยเกินไปเปล่าตอนนี้นะอ่าเดี๋ยวเราก็จะทำการเออกดโล่นะเดี๋ยวเดี๋ยวพอใกล้ใกล้หน้าบ้านเดี๋ยวเราค่อยกดโล่แล้วกันนะผมทุกคนในตอนนี้เราจะต้องพยายามที่จะยื้อเกมนี้ไว้ให้ได้นานที่สุดนะผมทุกคนอ่าก็เฮ้ยริเชเตอร์ริเชเตอร์อลิเชเตอร์ว่าไงอลิเชเตอร์เชเตอร์ทีสุดท้าย สวยจัด ก็บอกเลยนะผมทุกคนก็ตามแผนของเรานะเล่นแผนนี้ถ้า Ranger คุณถึง Ranger คุณอึดก็สามารถที่จะขึ้นไปสู่อันดับเอ่อต้นๆได้เลยนะผมทุกคนก็คือในตอนนี้ผมอยู่ในลำดับที่หนึ่งร้อยสามของโลกนะก็เดี๋ยวเราก็ตีต่อเลยละกัน แม่งเอ้ยแอคชิบหายเลยใครวะอ๋อผมเองโคตรแอคนะผมทุกคนเมื่อกี้นี้แต่ทีมนี้มันก็เกินไปไหมคือเล่น Ranger เก้าดาวสี่ตัวโอ้โหเกินนะสำหรับทีมนี้นะผมต้องทำการเล่นให้ดีที่สุดนะผมทุกคนสำหรับเกมนี้อ่ะด้วยตัวบินของเราเนี่ยที่ผมเอามาแบกทีมไต่ขึ้นลีกคือเลเวล Master เก้าสิบเก้าของเราอ่ะมันสามารถแบบว่าขึ้นมาสู่บนลีกนี้ได้อ่ะแล้วมันก็ไม่ธรรมดาแล้วนะแต่จะไต่ขึ้นไปถึง top ร้อยของมัสเอ่อ top ร้อยของเอ่อลีกตำนานนะผมทุกคนมันค่อนข้างที่จะลำบากใจเหมือนกันนะแต่ว่าผมก็จะต้องทำให้ได้นะผมทุกคนสำหรับเกมนี้โอเคโอ้โหสวยเกินเกมนี้บอทเขาแบบพลาดแล้วนะผมทุกคนบอทเขาเล่นพลาดนะเกมนี้เราก็มีโอกาสชนะที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าสูงก็ว่าได้นะผมทุกคนโอ้โหเฮ้ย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  Ranger Ranger ว่าไง Ranger ตัวยืนตัวยืนตัวยืนออกมาก่อนอ่าตอนนี้บาวเออบาวมายากลอะไรเงี้ยสามารถยื้อเวลาได้ค่อนข้างยาวนานเลยนะผมทุกคนอาจัดไปอลิสอเชเตอร์ก็คือบอกแล้วเหมือนตามที่ผมบอกกับทางบ้านนะว่าบอทเขาเนี่ยเนี่ยเรียบร้อยนะผมทุกคนเราเอาชนะได้อีกแล้วนะเพราะว่าบอทบริกตำนานมันเป็นจุดอ่อนตรงนี้นะผมทุกคนคือก็ บอกเลยว่าเราสามารถขึ้นมาอยู่ในลำดับที่เก้าสิบสองของโลกได้นะหลายคนถามว่าทำไมบอทมันโง่จังบอทมันโง่จังจริงๆบอทไม่ได้โง่นะบอทฉลาดนะมันเก็บโล่ไว้กันทางด้านไอเทมแช่แข็งกับลูกไฟที่เป็นเออ combo ที่สามารถล้างปาง Ranger ได้นะผมทุกคนอ่ะก็คือฆ่า Ranger ได้ทีเดียวเป็นกองทัพเลยนะผมทุกคนก็เจอกันต่อไปที่ทีมนี้นะมีมูนฮอกกี้ว่ะทางบ้านก็บอกเลยนะว่ามูนฮอกกี้ผมไม่ค่อยถูกชะตากับมันเท่าไหร่นะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราขอรีหนีก่อนละกันเราเอาชัวร์ไว้ก่อนนะผมทุกคนเราตีโอ้โหมีแต่ตัวบินว่ะก็เออมีแต่ตัวกันบินว่ะขอหาทีมที่แบบว่าน่าเล่นได้หน่อยละกันอ่ะทีมนี้ก็น่าที่จะเล่นได้นะก็เป็นทางด้านทีมของเออคนญี่ปุ่นนะผมทุกคนแต่ว่าคนนี้ชื่อคุ้นๆเหมือนคนไทยเลยว่ะอ่ะไม่เป็นไรนะผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยลองเช็คของเลยละกันนะว่าจะได้หรือเปล่านะแต่คนนี้อ่านอ่านอ่านเป็นชื่อภาษาไทยได้ว่าบุญวิสุทธ์นะผมทุกคนคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเราจะสามารถเอาชนะทีมของเขาเนี่ยได้หรือเปล่านะผมทุกคนแต่ว่าในเกมนี้คือภาคพื้นเราน่าจะสามารถเอาชนะได้แบบไม่ยากเย็นนะผมทุกคนอ่าก็คือถ้าเกิดจะเล่นแผนตัวบินบริกตำนานเนี่ยเรามี keyword แค่ว่าเราไม่ต้องกดแช่แข็งกับลูกไฟนะคือไม่ต้องกดไอเทมแช่แข็งก็พอแล้วนะผมทุกคนส่วนตัวเนี่ยอ่าผมว่าแค่นี้มันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะผมทุกคนในตอนนี้ผมมั่นใจได้เลยนะว่าทีมเราเนี่ยโอกาสชนะค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะสูงจัดเลยนะผมทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือฝั่งตรงข้ามจ่ายไอเทมที่เรียกได้ว่าเอาไว้กันบ้านไปหมดแล้วนะผมทุกคนแล้วก็เจออลิสกับเชสเตอร์เนี่ยเพียงแค่สองตัวเนี่ยก็สามารถที่จะบึ้มบ้านฝั่งตรงข้ามได้แล้วนะผมทุกคนอยู่แค่ระยะเวลาจริงๆนะสำหรับเกมนี้เฮ้ยบอทเขากดโล่ว่ะ ก็เอาแล้วนะผมทุกคนเกมนี้บอทเดินเกมเปลี่ยนไปนะผมทุกคนเราต้องทำการเรียกตัวโอ้โหเรนเจอร์เรามีโอกาสล่วงเยอะนะตอนนี้เรนเจอร์เรามีโอกาสล่วงเยอะนะเอาเอาหน่อยอู้ภาคพื้นเราเล่นดีจัดเลยเฮ้ยภาคพื้นเราทำอุ้ย ก็สามารถเอาชนะไปได้อีกทีมนะผมทุกคนบอกแล้วแผนนี้ auto win นะผมทุกคนคือผมเนี่ยโดนตัวบินจนหล่อเลยนะเนื่องจากผมเนี่ยเล่น ไอ ดี Master เก้าสิบเก้านะผมทุกคนแต่ว่าในตอนนี้ผมเนี่ยได้มาอยู่ในลำดับที่ แปดสิบห้า ของโลกแล้วนะผมทุกคนก็บอกเลยนะว่าถ้าเราไต่ไปเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะได้เจอกับทางด้านพวกแก๊งตีหล่ออะไรอย่างงี้ก็ได้นะผมทุกคนเนี่ยพวกคนบนสูงๆนะพวกตีหล่อพวกนิตาพวกอะไรพวกนี้เรามีโอกาสที่จะได้เจอนะ ก็ในตอนนี้นะสำหรับทางบ้านเนี่ยคิดยังไงกับแผนไร้พ่ายด้วยโคนี่อลิสกับเชสเตอร์ของผมบ้างนะผมทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาละกันนะผมทุกคนแต่ส่วนตัวเนี่ยคือผมให้คะแนนแผนนี้สิบเต็มสิบเลยนะเพราะว่าบอทเนี่ยมันก็มีระบบของมันนะผมทุกคนถ้าเราเนี่ยฉลาดกว่าบอทนะหรือว่ารู้ระบบมากกว่าบอทเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะชนะได้แบบไม่ยากเย็นนะผมทุกคน ไอ ดี Master เก้าสิบเก้า ผมเนี่ยยังทำกันได้เลยนะยังสามารถทำได้เดี๋ยวผมว่าพรุ่งนี้นะคนปั้นแต่อลิสกับเชสเตอร์แน่เลยคือปั้นแต่ตัวแทงปั้นแทงเก้าลิเชสเตอร์หนึ่งนะผมทุกคนบอกเลยโคตรนัวโคตรยื้ออ่ะก็สบายๆไปนะผมทุกคนสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณทางบ้านทุกคนมากๆเลยนะผมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับ